สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Vaultbreakers ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนว พี วี พี วี อี ซึ่งเราจะได้ลงไปใน map นะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแล้วตอนนี้เปิดมาเป็น Playtest มีตัวละครให้เลือกทั้งหมด ห้า ตัวนะ ตัวนี้มีชื่อว่า Sparking Wing ตัวนี้รู้สึกน่าจะเป็นสายเวทนะถือคาถาส่วนตัวนี้ Nimira เอ่อถือเป็นเหมือนธนูนะเป็นเอลฟ์อย่างนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นสาย heal นะถ้าดูจากสภาพรูปร่างก็คือสร้างโล่ควบคุม area ก็แบบน่าจะเป็นสายแบบ support รักษานิดนึง อันนี้ถือค้อนใหญ่ ถือค้อนใหญ่นี่น่าจะแนวแนวโทหรือเปล่ากระทืบกระทืบ แล้วก็ตัวนี้ถือเป็นขวานยักษ์เป็นแนว berserk นะเดี๋ยวเราจะลองเล่นเจ้าเด้ Spark Wing แล้วก็พอเลือกตัวละครเสร็จแล้วเราก็จะทำการ teleport ลง map เนี่ยมันก็จะมี map ให้เล่นเห็นไหม อันนี้ก็คือเราจะไปเจอผู้เล่นกับคนอื่นในนี้ด้วย นี่เราเล่นเป็นแบบโซโล่ได้หรือจะเล่นแบบนี่เล่นกับเพื่อนก็ได้เป็นดูโออย่างเงี้ยอ่าเอาเรามาถึงเราก็จะถูก teleport ลงมาตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็จะมีเอาธง item ให้เราเลือกสรรเลือกใส่ได้ด้วยนะ อย่างนี้ก็จะมียาใช่ไหมแล้วก็มีรองเท้านี่เพิ่ม movement เพิ่ม heal แล้วก็มีภารกิจอะไรให้เราทำด้วยนี่ แล้วก็มี skill เพียบมาเดี๋ยวอันดับแรกเดินสำรวจ map กันก่อนนี่ปุ๊บต้องเปิดหาของอ่าอย่างนี้ loot ได้ loot ได้ไปไปต่อไปต่อนี่ตรงนี้มีตัวนี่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  monster อุ้ยวูบวูบวูบ Q Q skill ไปก่อน พยายามต้องเลี้ยง skill ให้ดีนะ เพราะว่าเราจะต้องเจอผู้เล่นอื่นตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนี่ ตอนนี้เราเลเวลแปดสิบเอ็ดแล้วเลเวลตั้งต้นมาคือมัน แปดสิบ ไง เก็บหมดก่อนตอนนี้อะไรเป็นอะไรยังไม่รู้นะฮะ เก็บไปให้หมดก่อน สามารถดู map ได้นี่คือ map แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับพื้นที่ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปด้านบนก่อนปุ๊บเปิดกล่องดูซิรอบนี้ได้อะไรอุ้ย Blingstone ดูเหมือนมันจะเป็น skill นะ อันที่เราใช้อยู่คือ Blingstone แล้วอันนี้มันเป็นอุ้ยอันนี้หายตัวได้ blink กับหายตัวเอาหายตัวดีกว่าครับว่าหายตัวผมน่าจะได้ใช้บ่อยกว่าเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงเฮ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียงคนอยู่แถวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงคนที่ไม่ใช่เสียงไอ้ไอ้พวก monster เนี่ยได้ยินเสียงอยู่ด้านบนแถวๆนี้กำลังสาด skill ใหญ่เลยแถวแถวนี้หรือเปล่าแถวนี้หรือเปล่าไม่ใช่แฮะหายไปไหนเดี๋ยวเราอาจจะต้องเคลียร์ตรงนี้ไอ้โอ้โหมันตามมามันตามมามันตามมากันเพียบเลยโอ้โหโดนทีเดียวเกือบแตกโดนทีเดียวเกือบแตกอืมอืมต้องต้องสไลด์หลบต้องสไลด์หลบ skill มี skill เท่าไหร่ใส่ไปก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ไงใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนโอ้ยโอ้ยแตกโอ้โหนี่แค่ creep แค่ creep ยังเอาผมแตกโอ้โหไม่ได้ เอ็กซ์ พี อะไรเลยโอ้โหเราต้องหนีเลยรอดจาก map นี้ด้วยโอ้แล้วก็ถ้าของตกเอ้ยถ้าตายของตกด้วยโอ้โหของไม่เหลือเลยเพราะเมื่อกี้เป็นของตั้งต้นที่ติดตัวมาให้เราเลยนะงั้นเราจะลองเปลี่ยนตัวละครนะทุกคนรอบนี้เราจะลองเป็นโทรานะเป็นตัวละครในโปสเตอร์เลยนะใช้ขวานสองข้างน่าจะเป็นสาย berserk มาเราลงมาตรงแถวแถวเดิมเลยเก็บของแป๊บหนึ่งรอบนี้เราไม่มีอะไรติดตัวเลยฮะมาเรารู้สึกจะแยกเป็นมือซ้ายกับมือขวาปุ๊บนี่นี่โอ้ยปั่นปั่นรอบนี้ปั่นอุ้ยอุ้ยมันเรียกพวกเรียกพวกเรียกพวกเหรอเรียกพวกเดินน้องเดินหลบโอเคของเก็บของอุ้ยมีอะไรที่กินได้บ้างเนี่ยปึ๊บอย่าเพิ่งมีใครเข้ามาในระยะนะตอนนี้อุ้ยได้เป็น stone อุ้ยได้อะไรบวก attack ห้าโอเคบวก melee attack ด้วยถือว่าดีเดี๋ยวเราต้องลากมาทีละตัวตรงนี้เมื่อกี้เราโดนเจ็บหนักอยู่ปึ๊บเดี๋ยวเปิดเปิดกล่องก่อนอันนี้ได้เป็น shield โอ้โหดีโอ้ เพิ่มเลือดหกร้อยแล้วก็สร้างเกาะสองวิมาเดินมาใกล้ดิหนูเดินมาใกล้หน่อยโอ้โหมันไม่มันไม่ยอมเข้ามาใกล้เลยมันเป็นตัวโจมตีไกลฮะปึ๊บโยกหลบโยกหลบแล้วปั่นปั่นก่อนนี่ไงนี่ไงปั่นปั่นแล้วตีปั่นแล้วตีอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งโอเคโอเคเราค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเดินตีตีแล้วหมุนตีแล้วหมุนไงเหมือนเล่นโดตาก็เหมือนนะเออใช้ได้อยู่คุณภาพอย่างสวยฮะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเก็บไปก่อนเป็นของคราฟลูกจะเป็นของคราฟปึ๊บปึ๊บเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้คืออะไรฮะฮิวเหรอเฮ้ย upgrade building เหรอเฮ้ยเรายังไม่ได้สร้างอะไรเลยแป๊บนึงตรงนี้เซฟปึ๊บอุ้ยไม่มีไม่มีเครื่องมือเครื่องจักรอะไรใส่ในนี้ไม่มีไม่มีมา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 อุ้ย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 โดนโดนไปทีนึงโดนไปทีนึงแล้วเจ็บเลยเจ็บหนักเจ็บหนักเดี๋ยวเราเอาเลือดคืนก่อนโอเคคือถ้าไม่ได้โดนตีซ้ำนี่ปึ๊บเลือดน่าจะเด้งคืนมาอยู่นะถ้าไม่ได้โดนตีซ้ำ loot ของก่อน loot ของก่อนตอนนี้เลเวลแปดสิบสองฮะมึงขึ้นมาสองเวลเองนี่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 ได้ยินเสียงด้านล่างตรงนี้นะน่าจะเป็นพวก creep พวกมอนหรือเปล่าต้นไม้นี่ตีไปจะระเบิดใส่ไหมเนี่ยอย่าไปเสี่ยงเฮ้ยมีของตกอยู่คุ้นๆนี่มันศพฉันหรือเปล่าเนี่ยอะไรเพื่อนฉันมาสำรวจตรงนี้คือ quest ให้เรามาสำรวจตรงนี้ก่อนนะที่แรกเฮ้ยนี่พวกนกเฮ้ยโหได้เกาะได้เกาะเอาละมาเรา active quest ต่อไปครับผม quest ต่อไปต้องไปทางด้านไหนโอ้โหนู่นนู่นเลยนู่นเลย teleport คริสตัลเดี๋ยวเราไป teleport คริสตัลด้านบนก่อนเพื่อ teleport ลงไปด้านล่างฮะผมว่ายังไม่เจอคนเร็วๆนี่นะอันนี้ขุดได้ไหมขุดได้ดิโอ้โหได้แร่ได้แร่แน่นอนอย่าบอกว่าเกมนี้มีคาบงคาบ้านด้วยนะอันนี้ตันนะไปไม่ได้เราได้ต้องเดินอ้อมลงไปด้านล่างฮะแล้วก็มือซ้ายกับมือขวารู้สึกว่าอาวุธจะแยกกันด้วยนะเนี่ยเห็นไหมวิธีใช้ไม่เหมือนกันนะแล้วคือเราเดินเลาะป่าไม่ได้ด้วยเราต้องเดินไปตามถนนหนทางซูเปอร์ไฮเวย์นี้เท่านั้นเลาะเลาะโยกนิดนึงเฮ้ยมันเลาะโยกได้นี่ว่าคือถ้าเป็นผู้เล่นด้วยกันก็จะมีชื่อบนหัวครับสังเกตไม่ยากแล้วก็จะเป็นตัวละครฮีโร่คล้ายๆกันซึ่งตอนนี้แม้จะเปิดมาให้แค่ห้าตัวแต่ว่าในอนาคตนี่มีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนโอ้โหเราสามารถแอบในโพรงหญ้าเป็นบางโพรงได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นมีโจรว่ะโจรผมโยกก่อนผมโยกผมโยกเข้าไปโยกเข้าไปปั่นก่อนเลยปั่นปั่นก่อนเลยอืมโอ้โหมันปล่อย skill ลอยฟ้าอืมนี่ไงฟันซ้ายฟันขวาอุ้ยโดนอีกแล้วเลือดจะหมดเลือดจะหมดดีหนูเปิบเปิบนี่ยาได้ยาแล้วได้ยาแต่รอก่อนรอก่อนนี่เตะเตะเข้าไปเตะเตะเตะโอ้ยไม่ทันไม่ทันเตะไม่ทันเตะไม่ทันไม่เป็นไรปึ๊บอืมปั่นก่อนโอ้โหเอาเปิดเกาะแล้วเปิดเกาะเปิดเกาะอืม skill ไว้หนึ่งดีโอ้ยแตกโอ้โหมันแตกง่ายเหลือเกินวะว่าระยะประชิดจะไม่ใช่ทางผมว่าต้องนักหนูเท่านั้นแล้วตรงนี้มีโอ้ส่งของส่งของ complete complete เพื่อน complete รับ quest ใหม่โอ้เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยเยี่ยมเลยฮะนี่นี่นี่เอาหินนี้ใส่เหรอแล้วก็อัปเกรดอย่างเงี้ยเหรอปึ๊บฮึบมันจะอัปเกรด tier ตอนนี้เราเป็น tier หนึ่งโอ้เราต้องมาทำ quest สะสมไปเรื่อยแล้วก็มาอัปเกรดเพิ่ม tier นะฮะต่อไปต้องเป็นสร้อยโอเคโอเคอันนี้เขาสอนระบบอัปเกรดกับเราอยู่ขอบคุณนะแล้วก็รู้สึกโอ้โหได้ของ quest มาเพียบเลยฮะนี่ได้เสื้อผ้าหมวกนี่บวก ability power แปดอืมส่วนรองเท้าที่บวก attack melee ห้าอุ movement อีกสิบอุ้ยได้เยอะเนี่ยอันนี้ติ้งเหรออันนี้ต้องเอาไปส่งนะเป็น quest item อันนี้ยาติดตัวไปก่อนปึ๊บให้เข้าไปในนี้เหรออัปเกรดอ๋อนี่ไงอ๋อต้องเก็บหีบหีบมาอัปเกรดตรงส่วนนี้ว้าวส่วนนี้รู้สึกจะอัปเกรดพอเป็น tier สองโอ้มันจะบวก ability อะไรเยอะแยะเลยอ๋อต้องหาของไปเก็บของในนั้นออกมา แล้วก็หนีออกมาให้ได้เฮ้ยแต่เรายังหนีไม่ได้สักรอบเลยนะอะไรช่วงนี้ก็ทำ quest รับของฟรีไปก่อนนะนี่โอ้ยสามารถใส่ของได้เยอะอยู่เนี่ยเกมเล่นไม่ง่ายนะแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินความสามารถอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราต้องใช้เวลาปรับตัวกันนิดนึงแล้วตรงนี้เราโผล่มาตรงด้านบนหรือของก่อนเลยฮะขอให้ได้ของดีๆก็พอวิมันจะได้รองเท้าดีๆขึ้นบวกเลือดหกสิบหกเหรอ เอาเราเน้น attack ไว้ก่อนรู้สึกมันโจมตีไม่ค่อยแรงเลยนะนี่แปดสิบสามฮะลงมาก็แปดสิบสามเลยเปิดตูดีมาถึงก็บุกกันเลยบุกหมู่บ้านโอ้โหปลอดภัยจริงๆใช่ไหมเนี่ยนี่ไงนี่โอ้ยโอ้โหนักนูนักนูเล็งยากโอ้โหเล็งยากอยู่นะอืมอืมอืมโอ้โหเยี่ยมกดตอนนี้ spacebar เป็นไรอ๋อ spacebar เป็นการปล่อย fairy ออกไปโอเคหุ้ยได้เลือดเพิ่มแจ๋วเลยค่อยๆ loot ของก่อนฮะค่อยๆ loot ไปเราค่อยๆเคลียร์ไปหุ้ยได้ตังค์ด้วยเดี๋ยวเราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนปึ๊บโอ้โหเหยียบเหยียบให้หมดเหยียบพังเละเห็นไหมมันนอนหลับกันหมดเลยเนี่ยมีตัวเดียวเองเหรอฮัลโหลสวัสดีฮะได้ยินเสียงคนเหยียบหญ้าอยู่นะตรงนี้จริงๆนี่ได้ใช้เรื่องระบบเสียงหูฟงหูฟังนี่เฮ้ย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 โอ้โหมันโจมตีมันโจมตีระยะไกลปึ๊บปึ๊บอืมยิงก่อนยิงก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันยิงระยะไกลมาอีกแล้วเดี๋ยวโดนโดนผมแน่โดนผมแน่นี่ไงโดนแน่โดนแน่นี่ไงโอ้เจอ skill ยิงสามทางโอ้ skill เราเป็นสามทางอุ้ยกับดักแล้วเราจะไปเหยียบกับดักเพื่อใช่ไหมจะไปเหยียบกับดักเพื่ออะไรเอาแล้วเราต้องเติมเลือดก่อนเติมเลือดกดเลขหนึ่งตรงนี้ปึ๊บนี่เต็มหลอดไหมอ่าอ่าดีขึ้นเยอะโอเคอย่างน้อยก็ดีขึ้นเยอะฮะเอาละกล่องนี้ได้ได้อีกแล้วเหรอเราเราสามารถ sell ของเลยได้ไหมต้องเอาไปขายข้างนอกอ๋อในนี้มันมีแค่ drop โอเคฮะเออต้องเก็บไปให้หมดก่อนนะตอนนี้อะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้เก็บไปให้หมดเดี๋ยวเราต้องตามหาของไอ้ด้านในบ้านเข้าไม่ได้นะในบ้านโอเคแต่ตรงนี้มีหีบใหญ่อยู่หีบใหญ่น่าสนใจอาจจะได้ของแร่ๆของดีๆหวังว่ายังไม่เจอผู้เล่นอื่นนี่ได้เกาะแล้วเกาะบวกเลือดแล้วก็อุ้ยบวกเลือดสองขั้นโอ้โหโคตรดีของเขียวคือโคตรดีฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมโอ้โหนี่คลิกซ้ายคลิกขวา skill โจมตีไม่เหมือนกันนะนี่ไงนี่ไงโอเคโอเคปล่อย fairy ไปปล่อย fairy ออกไปปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมนี่ skill แรก skill แรกยิงอ๋อยิงแล้วมันถอยหลังด้วย skill ที่สอง skill ที่สองตัว R ตัว R นี่นี่โอ้ยรัวรัวโอ้ย skill อ้ายโดดีดีดีแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยดีละเฮ้ยเฮ้ยได้ยินมันมีคนอยู่แถวแถวนี้แน่ๆโดบเลือกก่อนเลยโดบเลือกก่อนเลยมันมีคนยิง skill ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันอยู่แถวๆนี้แหละผมว่าเดี๋ยวต้องได้เดินเจอกันแน่นอนมันต้องมีคนแหละเมืองใหญ่ขนาดนี้เมื่อกี้เราได้อะไรมาเพิ่มนะได้เป็นบวก ability โอเคการกดโจมตีของเรามันมีเสียงนะมันจะทำให้คนอื่นได้ยินด้วยไงเราก็ต้องระวังนิดนึงการบูมากๆก็ไม่ใช่เรื่องดีฮะเฮ้ยได้ถุงมือใหม่ได้ถุงมือเดียวกันอันเดิมโอเคไม่เป็นไรเก็บไปให้เยอะที่สุดก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมว่าเราต้องลงไปดูหน่อยคนอยู่ตรงไหนเสียงมันเดินอยู่ในป่าอยู่ตรงไหนของมันวะผมจะไม่พลาดแน่นอนรอบนี้โอ้โหหมาหมาอืมไม่รู้แล้วยิงหมาก่อนยิงหมาก่อนนี่ไงยิงหมาก่อนอืมนี่ยิงยิงไปยิงไปโอเคได้อยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยได้ถุงมือใหม่อันนี้พวกนี้เก็บได้ใช่ไหมโอ้เก็บได้หมดเก็บได้หมดโอเคเราเก็บเป็นสมุนไพรเฮ้ยครั้งเต็มแย่แล้วฮะผมน่าจะต้องทิ้งของบ้างถ้าเราจะทิ้งของแล้วเราต้องทิ้งในป่าตรงนี้หรือเปล่าอุ้ยอันนี้บวก melee attack ห้าเอา melee attack ดีกว่าไหมส่วนอันนี้บวกเลือดของบวกเลือดผมจะทิ้งแล้วกันนะแม้ว่าจะขายได้แต่ก็ เออไม่น่าดีเท่าไหร่ของซ้ำผมจะทิ้งเลยฮะอันนี้บวก ability ผมเก็บไว้ก่อนอันนึงแล้วกันรองเท้าบวกเลือดผมทิ้งแล้วกันส่วนนอกนั้นถ้าเป็นของ craft อันนี้ของอัปเกรดพวกนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนกล่องนี้ได้อะไรเอาเฮ้ยกดเก็บแล้วกล่องหายได้ยินเสียงเดินมันมาจากทางนี้นะตรงไหนว่าอันนี้ก็เข้าไม่ได้เปิดประตูลงไปนี่จะเจอใครไหมเนี่ยถ้าเจอนี่ฮาเลยนะถ้าเสียงต่อสู้มันอ่ะเอ้ยมีคนเหรอเฮ้ยใจเย็นนะได้ยินเสียงอะได้ยินเสียงเดินจริงๆแอบก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ไงคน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 จริงด้วยเลเวลแปดสิบเอ็ดเลเวลแปดสิบเอ็ดนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดนผมโดนแล้วผมโดนผมโดนหนักเลยโอ้โหโอ้โหโดนหนักว่ะโดนหนักว่ะอืมผมต้องเล่นระยะผมต้องเล่นระยะก่อนอืมอืมนี่ไงยิงยิงรัวไปก่อนยิงรัวไปก่อนปึ๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ได้ผมได้ kill แรกอ้าวเยี่ยมว่าแล้วได้ยินเสียงคนเดินมันจะพลาดได้ยังไงล่ะหูขั้นเทพอย่างเราเก็บหมดฮะเก็บหมดเก็บหมดโหปั๊มเลือดก่อนเลยโอ้โหผมว่าแล้วมันต้องมีคนบู๊อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงเดินโอ้ตื่นเต้นจัดโอ้โหมันมันอะไรเริ่มมันแล้วเริ่มมันได้ kill แรกเริ่มมีกำลังใจอะเฮ้ยอันนี้รองเท้ารองเท้าเดิมเลยปะรองเท้าเดียวกันผมจะไม่เอาอันนี้เหมือนจะมีแล้วอันนี้ทิ้งก่อนผมจะทิ้งลงไปในนี้ทิ้งลงไปในกล่องด้วยโอ้โหว่าแล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กแก๊กไว้ใจไม่ได้เลยนะพวกมนุษย์เนี่ยน่ากลัวผมจะปิดประตูด้วยป้องกันป้องกันผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นตอนนี้ถ้าประตูเปิดออกมานี่เตรียมบวกเป็นไงผมเดาไม่ผิดอะบอกแล้วต้องมีเราต้องใช้หูให้เป็นประโยชน์ด้วยนะฮะโอ้โหเจอผู้เล่นอื่นนี่บอกเลยโคตรตื่นเต้นเลยดีว่าเขาเพิ่งเกิดอะเขายังไม่มีของเท่าไหร่ถ้าเขามีของนี่เราน่าจะเจ็บหนักอยู่เมื่อกี้อันไหนเนี่ย teleport มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ข้างในนู้นเหรอแล้วจะไปไงอะแสดงว่าต้องมีทางเข้าไป teleport ด้านในตรงนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วอุ้ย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 ฮึบยิง skill รัวๆไปก่อนเลยปึ๊บโดดโดดถอยหลังยิงขวาไปปังไม่ไงผมเริ่มไปแล้ว step ผมเริ่มหนาไงโดบยากันเลยรู้สึกว่ายามันจะเติมได้แค่ตรงส่วนอุ้ยอุ้ยบอสเหรอเฮ้ย mana เหมือน mana จะหมดอืมปึ๊บไปยังยิงเอา mana ไม่มีจริงด้วยปึ้งปึ้งอืมยิงรัวไปก่อนยิงรัวไปก่อนน้องยิงรัวไปก่อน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 อ้าอ้าได้อยู่ได้อยู่นี่ไงนี่ไงได้อยู่ผมได้อยู่ไม่หนาแม่ไม่หนามากไม่หนามากโอ้ถือว่ายังดีฮะไม่หนามากให้ไรให้ไรโอ้ให้เขี้ยวเหรอให้เขี้ยวกับหนังเฮ้ยผมได้ยินเสียงตัวเดินอีกแล้วอะเอาอีกแกแล้วผมจะออกจากแผนที่นี้ยังไงเนี่ยเอาล่ะผมจะใช้ teleport ปึ๊บอุ้ยไม่ได้เลยต้องไปอัปเกรดก่อนโอ้เราต้องไปต้องไปปลดล็อกที่อื่นก่อนแน่ๆเลยอะอืมแล้วภารกิจของเราอยู่ด้านล่างนู้นโอเคเดี๋ยวเราไปตรงจุดนู้นกันแล้วกันจุดที่ teleport ที่สุดไอจุดที่ teleport ใกล้ที่สุดเอาเลือดธรรมดาลงไปเติมก่อนฮะแล้วก็มีอะไรที่ลงไปเติมได้บ้างอันนี้มีแต่ผ้าแฮะ small healing potion เฮ้ย small healing นี่จะช่วยไหมอันนี้ heal เป็นเปอร์เซ็นต์นะสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดเหรอเฮ้ยผมได้ยินเสียงคนก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างหน้าป่ะจะโดนไหมเนี่ยโดนดิไหมเนี่ยเปิดประตูมาแล้วโบ๊ะเลยนะอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอือหือนี่เลยนี่เลยเฮ้ยปึ๊บปึ๊บเอออุ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยโดนหนักโดนหนักโดนหนักอยู่โดนหนักอยู่โดนหนักอยู่อืมอืมโอเค โอเคตัวแรกก่อนหิวเลือดก่อนเลยหิวเลือดก่อนเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหโอ้โหมาถึงก็โดนหนักเลยฮะเฮ้ยหัวใจหมาป่าได้อยู่หัวใจหมาป่าถือว่าได้อยู่ปึ๊บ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 อุ้ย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 เลือดเลือดยังไม่รีเลือดยังไม่รีเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเลือดยังไม่รีเฮ้ย area บีบเหรอเกมนี้มี area บีบด้วยเหรอแย่ละผมแย่ละใช่ไหมโอ้ย area เริ่มบีบนี่ไงไม่ไหวฮะเลือดเด้งน้อยมากแล้วเลือดเหลือแค่สามเติมก่อนเลยเติมก่อนเลยไม่ไหวแล้วเลือดน้อยมากโอเคเต็มเต็มอันนี้ได้ mana ไหมปึ๊บปิดตูก่อนอ๋อปิดประตูดีกว่า <laughs> ไปจำเป็น mana เฉยปึ๊บปึ๊บไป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 ค่อยค่อยค่อยๆเฮ้ยตรงนั้นมีตัวนี่ว่ะมีหมาวิ่งอยู่ตัวหนึ่งมันหมาจริงหรือมันคนก็ไม่รู้น่ะเฮ้ย invisible โอเคผมได้หายตัวละถ้าอย่างนี้ผมน่าจะดีขึ้นเฮ้ยนี่มีคนมาตายนี่ว่ะถ้าเป็นถุงเงินอย่างนี้น่าจะเป็นคนมาตายนะนะจ๊ะเออเฮ้ยปึ้งโอ้ยมันแปลงร่างอีกแล้วมันแปลงร่างอีกแล้วมันขี้โกงมันขี้โกงเออเออเออมันขี้โกงมันขี้โกงผมมันแปลงร่างสู้ผมมันขี้โกงเว้ยกับดักอีกแล้วอย่าวางกับดักบ่อยนะดิเฮ้ยเฮ้ยวงบีบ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 อ่าวงบีบวงบีบมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษได้ไหมปึ๊บผมหนีก่อนแล้วกันวงมันบีบอะวงบีบเล่นยากวงวงบีบมันเล่นยากอุ้ยโดนโดนอย่าไปสู้กับมันตรงๆดิเฮ้ยโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเหมือนจะตามมาอีกตัวนะนี่ไงนี่ไงอือหือซอมบี้มันคือซอมบี้ปึ๊บยังมีเวลาเก็บของอีกเว้ยเฮ้ยอะไรผมต้องวิ่งไปเฮ้ยข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัวแต่น่าจะเป็นมอนพวกนี้น่าจะเป็นมอนผมเติมเลือดก่อนเลยปึ๊บโอเคไปเฮ้ยจิบหายแล้วทางตันทางตันน้องน้องทางตันวงบีบเอาแล้ววงบีบไปข้างในวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวโดนแรงแล้วโดนแรงเอาไม่ได้ไม่ได้ทางตันเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้เลยวะมันมีวงบีบด้วยอ่ะโอ้โหอย่างนี้เล่นยากเราวิ่งเร็วสุดแค่นี้เราวิ่งเร็วสุดแค่นี้ด้วยวิ่งตามถนนวิ่งตามถนนเร็วโอ้โหเจ็บแล้วเจ็บหนักเลยปั๊มเลือดไม่ได้ด้วยฮะปั๊มเลือดก็ไม่ได้เลือดก็ไม่มีวันนี้เลือดไม่มีแล้วมีเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยไม่มีโอ้โหจบเลยวงมันจะบีบถึงไหนวะน่ะโอ้โหถึงนู่นถึงนู่นเลยสีขาวโอ้ยยอมยอมโอ้ยยอมกูยอมกูยอมแล้วยอมแล้วหมอหมอกูยอมแล้วเออเออโอเคยอมมันก็เกือบตายเหมือนกันแหละปะโถเอ้ยเสียดายนะที่วงมันบีบเนี่ยแหมถ้าวงไม่บีบนี่ผมชนะชัวร์ไม่รู้ไง perk เฮ้ยมีการอัพ perk ได้ด้วยเราสามารถเอา perk ติดตัวไปได้นะฮะโอ้ minion ที่เราเสกมี damage ด้วยเลยเนี่ยนึกว่าไม่มีนะโอ้ยนี่ดีกว่า basic attack นี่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 อันนี้อันนี้ปึ๊บลากลากใส่นี่ไงเรียบร้อยลากใส่แล้วก็ได้ perk เรียบร้อยนี่เราเก็บของมาได้เยอะอยู่นะมันมีเพราะว่าเราตายตอนจังหวะมันหนีพอดีของที่เก็บมาอัปเกรดได้มั้งเนี่ยโอ้โหไม่ได้สักอันเลยโอ้โหนี่ไงปึ๊บใส่ไปก่อนปึ๊บฟันใส่ไปก่อนอันนึงหีบเหรอต้องการหีบกับเขี้ยวเหรอหีบกับเขี้ยวยังไม่มีอ่ะแล้วอันนี้ล่ะใช้อันนี้ใช้อะไรนะใช้สร้อยโอเคไม่มีสักอันอันที่เหลือก็เก็บไปก่อนฮะขอติดตัวหล่นหมดเลยโอเคแต่เกมสนุกดีมากเลยนะเอออย่าลืมไปลงเล่นกันทุกคนแล้วถ้าคุณที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยคนละหนึ่งทีนะฮะไปแล้วฮะเจอกันใหม่ฮะรักทุกคน